คราผีกำลังพีน้ี่น้ั่เลยวังเด้อระวังเด้อโด้สบายดีเด้อเนาะป้ากำลังเห็ดเอียงเนาะนี่เนาะโอ้เป็นแต่แส่บแท้นี่พี่น้องไยเพิ่นตำแบบนี้บ่ อันนี้อันนี้คือสิมุกเนาะมุกอันนี้กะหาแนวไห้ซุ้มเจ้าบระยูซื่อมาให้ได้นี่นี่เนาะเอาแนวอันล่างถ้วยมาให้พี่น้องเลยเนาะครับพี่น้องเลยครับสไล์เนาะมาให้เมื่อนี้พี่น้องเลยกะเป็นเอื้อยจูรี่เนาะเผนยู่นะทางสาหรัฐมิกาว่าัสันเนาะเอื้อยจูรี่พร้อมโดยครอบครัวเพิ่นเพิ่นพักทำบุญน้าเนาะเมื่อนี้โดยเข้าใจหลายเด้อมืองานเดี๋ยวสิให้ซอยงานอีกเด้อเนาะมากินนะ้ำกันเนาะ เปลี่ยนเปลีป่ยนแล้วอันจากกระปุ้นเพิ่นบ่อยเฮ็ดแล้วเนาะเพ <c oughs> ิ่อนสิบริยูเพิ่นสิลงไทยเอาสิาไปไทยแล้วเอาสิไปย,ยังน้องละไปเห็นงานไปเห็นงานเอาไปจงังหวัดย่างกอก <c oughs> อ๋อเข้าตัวเมืองกรุงเทพเลยแ <c oughs> ถวประตูน้ามหมดเนาะแถวเวียนใหญ่เวียนใหญ่ออ๋โอเคโอเคสายพีน่น้องเัยอันจักปีเดียเจ้านะชิพานหอยเพิ่นสิเอาอยู่ว่าไปเห็นงานยังบ่ฮอดัน ยังม่หดกินได้นี่เ <laughs> นาะเออเดยพี่น้องเอมีแันพี่น้องอยู่หันบ่าไปกับแม่อมโอ้ยพี่น้องเอ้ยมืดมัวมาแล้วบัดที่นี่ มีตั้ง,งโงนผลตั้งเงาตั้งเข้ามาแล้วพี่น้องเลยเนาะอากาศแบบเอาเอาคึมผ้าคึมฝนมาแล้วพี่น้องบาดท,ที่นี่ <c oughs> โอ้ยโดยโดยโดยพี่น้องเลยเนาะผลไหลคนเกี่ยวเข่า่าดสันพี่น้องเลยเนาะเท่มืดกิบมืดกองมาแล้วเอ่าเอาอยัางน้ำกับบท่านแล้วบาดท,ที่นี่พี่น้องเลยเนาะ <c oughs> เอา้าพี่น้อง ก่อนอ,อื่นเนาะกลับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีมู่เพื่อนกันเบิร์สู่ขู่สู่คนคือเก่าเดอ้อพี่น้องเดอ้อเอา้าพบเจอกันครับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเลยกับซองของบ่าวจันแนแนลอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกันเมื่อน,นี้พี่น้องเลยเนาะมาอีกแล้วพี่น้องเลย แก้วแกนสัท่าดีเนาะพี่น้องเนาะผู้พผนมีจิตใจงามห่วมทานในมือนี่พี่น้องเอ้ยเอาเนาะเข่าของเต็มลังรถเอิ้นเทินอยนู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีหลายอย่างหลายแนวมีทั้งเข่าสารพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำเนาะแล้วก็แนวล่างถ้วยพี่น้องเอ้ยพร้อมสันไลเนาะย่างดีพี่น้องเอ้ยมาให้มือนี่เนาะ พพพ่อกันเมื่อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเลยอยู่วัดอยู่ว่าอีกแล้วเนาะวัดจำปาทองวัดสันพี่น้องเลยคุ้มโนโนมีไซเนาะวันศอกวางเด้อวัดสันพี่น้องเลยอ่าน,นครแก่สอนพอมิหารแข้งสะวันนาเขตเนาะพี่น้องเนาะอ้าพพพ่อกันเมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะว่าจันทร์มีทางเอื้อใจดีพี่น้องเลยเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะเอื้อจูลี่พี่น้องเลยเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจไปยังเอื้อยจูรี่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะอ่าเพิ่นเห็นว่าทางวัดบ้านสันพี่น้องเอ้ยกำลังสิมีงานเนาะอ่าซุ้มเพิงบ้านสันซ่าพี่น้องเอ้ยเนาะบาจันกระเอิญบวถึกพี่น้องเอ้ยตามหลักการเพิ่นเนาะอกันยังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเดอ้อถ้าบาจันเบ้าผิดพลาดประการใดกันเนาะพี่น้องเนาะเอามาื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางเอื้อยจูรี่เนาะเพียงเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องเลยที่ส่งเงินมาให้บอจันเนาะซื้อของในห้างของบอจันนี่แหละพี่นะ้องเลยเนาะเพิ่นว่าอยากสนับสนุนห้างน,น้อยๆคอยทางของทางเม่น้องเชือ้อบอจันพี่นะ้องเลยเนาะกับบริษัทไทยทำให้พี่ให้น้องเบิง่งซ้ำอ่าในตอนเอาเข่าเอาของขึ้นพี่นะ้องเลยเนาะพบพ่อกันอีกเทือ่ออยู่ภายในวัดในว่าแล้วพี่นะ้องเลยเนาะ ว่าจันกบรมีอยังตอบแทนเอื่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีแต่คำอวยพรขอให้เอื่อยเนาะจงอยู่ดีมีแห้งจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอื่อยทำทานมาสํานี้เนาะเหตุบุญมาสํานี้กัขอให้ไหลขึ้นหาเอาื่อยเนาะลอยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุพี่น้องเลยสิ่งใดที่มันบั่นทอนหัวใจสิ่งใดที่มันบูดีต่อ จิตใจกับขอให้ปล่อยให้วางไปเนาะขอให้พบให้พ่อแต่สิ่งดีๆบัดที่นี่พี่งงนะ้องเลยเนาะเอากับบาจันจัดสรรเป็นเขา่าพี่งงนะ้องเลยเนาะเขา่ามีทางเข่าเจ้าและเข่าเหนียวเข่าเจ้านี่วาจันคิดว่าทางวัดเพ่นเนาะสีเห็ดเข่าเปียกวาสันพี่น้องเลยเข่าเปียกเข่าต้มตอนับแขกคนเพ่นอ้ยอุ่นยามคำคืนเนาะเข่าเหนียวก็จะได้อาหนึ่ง หยุกยอแขกคนเพิ่นมาซอยเวียกซอยงานยามเนบียงยามเว้นนั่นแหละว่ายสันพี่น้องเลยเนาะแล้วก็น้ำจำนวนสิบแพ็คพี่น้องเลยเข่าเหนียวห่าทุงเนาะแล้วก็เข่าเจ้าสองทุงพี่น้องเลยเมื่อนี้แล้วก็สันไล่สองแพ็คแล้วก็เหนียวล่างถ้วยเนาะแผงใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยมาให้เมื่อนีน้เนาะเป็นงบอ่า่าใช้จ่ายกับ เบิดไปหนึ่งล้านสองแสนกีบเด้อพี่น้องเลยทั้งหมดทั้งมอนนี่เนาะอ่าเป็นปัจจัยจากเอื้อยจูรี่พี่น้องเลยอยู่ทางสหรัฐอเมริกาว่าสันนอบเพียงเนาะเอาวันที่นี่ก็มาคนเดียวมือนี้พี่น้อง,งเลยอ่าสีเปี้ยวใน็้อยหนึ่งเนาะอ่าสาวๆแน่ว่าสันพี่น้องเลยโบมี่มูจับกล้องให้ซ้ำพี่น้องเลยมือนี้เนาะพบพ่อกันตอนทเที่ยงๆบ่ายๆอากาศแบบเ้าๆแบบฮ่อนๆเอ้าๆพี่น้องเลยมือนี้ป้าฝน กำลังมาไล่ว่าสันพีนน่น้องเลยเนาะอ่าทางกรมอุตุเพิ่นก็บอกอยูนะ่เนาะเพิ่นว่ามือนี้พายุสีเข่าเด้อว่าสันพีนน่น้องเลยอ่าพายเกี่ยวเขา่าเกี่ยวน้ำโจโจ้ไวก่อนว่าสันเนาะพีนน่น้องเนาะเออกะเอ้าเนี่ยอะกะตามแต่เนาะพีนน่น้องเนาะพอว่าดินผ้าอากาศบ่มีไผห้ามได้พีนนาา่น้นองเลยธรรมชาติเนาะพียงเนาะอ่าผ้าพ้น,นพสนธาเป็นควบุดมสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งของธรรมชาติสิ่งแวดล,ล้อมว่าสันพี่น้องเลยเนาะเอา้เอา ในน้าม,มีปลาในน้ม,มีเข่าในทงผ้ามีผลวันพี่น้องเลยเนาะในแผ่นดินมีคู่คนเนาะเอากะดินดดนกันต่อไปพี่น้องเลยเนาะเป็น,นกำลังใจให้เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเอาพบเจอกันเมื่อนี้พี่น้องเนอกวันการ์มาแบบคนเดียวเปี้ยวเงาในน้อยนึงพี่น้องเลยภูทางวัดทางบ้าเพิ่นกะพากัน เก็บเมียนอีหยังสักอย่างพี่น้องก็แซวๆอยู่ทางนั้นเนาะโอ้ยพุกําลังมาไล่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ากบ่เว้าหลายกันห่างพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปทักทายสบายดีทางออกต้นญาติโยมพี่น้องเอ้ยทางวัดจปาทองคุ้มโนนมีไสพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกับบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยพี่น้องเอ้ยไป ผีกลางนี้พี่เดองเลยกำลังหามไม่เขาตะรางเพือนมาสันพี่น้องเลยซอยกันซอยกันโอ้ยเด้ยท้อวัยรุ่นพี่น้องเลยวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ มาแม่ทางนี้โอ้ยนี่ราเวางเด้อราวงเด้อวังเด้อราว้านก้าวไปวะมาพี่น้องไงเนาะเที่ยวห้ามออกห้ามเข่าโยชนเอ่นแห่งเด้อบ่ ยังอยู่โอ้ยฝนตกห้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเน้อฝนต้องพีนนนกก่น้องน้องกาหลังจากที่พากันจมไม่เข้ามาเมื่อกี้น,งงลลนี่พี่น้องเอ้ยฝนไล่วาสันน้อพี่น้องน,อน,อนอ้องโอ้ยฝนน้องเอ้ยมืดผลล้ามืดฝนกีบกองมาวาสันน้องอ่าไม่ก็ยังบ่ทันแห้งซ้ำวาสันอ่าขนออกขนเข,ข,ข่าอยู่โอ้ยตัดผ้ามาทั้งดังว่านพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งอ่าออก นี่ออกเพลน,นเออ่แเนกอันเฮ็ดยูเฮ็ดกินพี่น้องไงล่างถ้วยล่างบวงอ้าวตัวออันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำบ่โอ้พี่พี่น้องอ่างเก็บน้ำอ่ในในนาอเพลน,อนโอ้ยโดยสบายดีเดลยเด้อเนาะสบายดีอันใดเพลนใช้บ่ไ,ได้บ่ใช้ได้อยู่เป็นบางทางน้ำมันเบิ้ดโอ้น้ำน้ำเบิดเขาใช้ลายมันเมืนเบิดเนาะเปิง โมได้หลายว่าสั้นๆเนาะอันนี้พันโตงน้ำผลใบว่ดเดนงาอยู่แหละอ1 2นึ่งสองสามสี่หหาทอนพี่น้องไงพันกอไห้เนาะโอ้โหน่าพอดแห้งจังะเดี๋ยวมันอยากเบิดแล้วอันนี้เนาะอือแ่าโอ้โดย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 พี่น้องกันผลซีเมนผลต้เมื่อคืนนี่เบะนี่เปียกเปื้อนเบิดเนาะโอ้โดยพี่น้องไย โอ้อันนี้กับบอนเพิ่นเฮ็ดกินเนาะอีกเต้นหนึ่งเลยพี่น้องเลยพี่ทั้งหลังบ้านอ้าวโทเออเปียกเปียกบอลแล้วอันนี้พี่พี่น้องเลยอันนี้ใส่พื้นบ่คือใส่ทานเนาะใส่ทานไมใส่พื้นโอ้ผสมกันเลยพื้นมืมีก็แล้วกันแบบธรรมชาติ์เนี่บัดว่าห้ามเพิ่นกระถ่าพี่น้องเลยเนาะยังมีหัวมีแคร์เยอะยังบ่หุ่มบ่ห่อเนาะ เบกกี้พลเรือหัวเช่นไงอือโดยโดยสักพี่น้องเลยอ่าแต่ว่าห้องน้าห้องท่าเพิ่นอ่าสะอาดสะอ้างดีอยู่เนาะอ่าตอนครับแขกคนมาทั้งอื่นทั้งไกลได้อยู่ว่ะสันพี่น้องเลยป้าวโตผูกขึ้นไปเบิ่งก้อนเสียงเซลลเซลอยู่เทิงเทิงเงินกุฏิเพิ่นผุนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีไปสั่งได้เห็ดกินมื่อนี้พี่น้องเลยป้าวโตเอออุ่นกันอยู่ว่ะสันทั้งนี้พี่น้องเลยเนาะก็เป็นแบบกุฏิแบบ บัวหานบัวหานพี่น้อกยังแบบลังเดิมอยู่ว่าซั่นเนาะโดยไปขอญาตขึ้นเบิ่งขึ้นสน่เด้อพี่น้องเด้อโยสบดีเด้อเนาะป้ากําลังเฮ็ดอีหยังนาะนี่เนาะตน้อโอ้เป็นแแซ่บแท้นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นตําแบบนี้บ่โดยอันนี้อันนี้คือสิมุกเนาะมุกดไม้พี่น้องเอ้ยปาโท โอ้ตั้งนะเออเพิ่นกำลังห่อโอ้เห็ดเสียบเเด้อสันพี่น้องไงน้องคอจักห่อนึ่งกับพ่อดอกเออเด๋อเด๋อเด๋อเออฟูอาเส่หลายเสียบหลายตัวนี้น้องเพียงเนาะเออบอกบ่ดเป็นถุงบ่ตทีอ่าต้องพี่น้องไงนี่อ่าไม่ออกเพิ่นในบ้านเนาะเป็นคุ้มเป็นน้อยเพิ่นเปลี่ยนซับกันลงมาว่าสันพีน้องไยอ่าเห็ดอยู่เห็ดกิน บ้านบ้านขึ Pe ้น <laughs> ซ <c XV III>. ื้อนอไม้กะเอานอไม้เนาะในย่อแขกคนเนาะเออเด๋อเด๋อพี่น้องเอ้แซ่บแซ่บแซ่บแประเด็กแล้วกะหอมขนาดพี่น้องเลยไอพี่น้องคนเบิ่งก่อนโอ้ยผลห่อมซิว่าพี่น้องเลยเนาะเออเซ่เขาปลูกอ้วยต่างแดนกระได้เออคือกัน เนาะี่นอยู่บ้านคงใหญ่บ้านเดียวกันกับเอาเตียงเองพี่น้องเลยบ้านเดียวกันเลยเนาะเมื่อนี้มาคนเดียวสีสั่นมือบึนแล้วเล่าแน่พี่น้องเลยเนาะมาคนเดียวมื่อนี้สาวเพิ่นไปใส่เบิดแล้วมื่อนี้เนาะน้องๆน้อยเพิ่นบโอยู่บอกพอดีอาจารย์กะมีเข่าพี่น้องเลยเนาะแล้วกะมีน้าเนาะแล้วกะอเนลรางถวยลรางบวง เป็นของทางเอื้อจูลี่เพิ่นพี่น้องเอ๋เนาะอยู่สหรัฐอเมริกาเพิ่นส่งมาทำบุญน้ำวัดสันนอกเพื่องเนาะเดี๋ยวก็สิได้มาถวายให้ทางวัดเพิ่นอีกรอบหนึ่งก่อนมื้อนี้โอ้ยเอาแซ่บๆเด้อจะได้กินง่ายอยู่บ่มื้อนี้เนาะสิได้เผาอยู่นี่ได้สิได้เอาจากห่อนี่นะเมื่อตอนเมียเด้อบ่าผู้เป็นมุกเป็นมุกไว้นสิเนาะอพี่น้องเอ้เาเอาเอาเสียไปอันนี้หม้อผีสั่งเด้สานี่พี่น้องเอ๋ ระวังเด้อนี่ไงท่องต้องหนีได้นี่พี่น้องเลยเออโดยโดยเอาโอเคพี่น้องไงเนาะตอนนี้วจันการได้ขยับรถเข้ามาอยู่ทางซุกา่าเพิ่นเรียบร้อยว่าสันพี่น้องไงเนาะมาทางนี้แกสบายดีทั้งสามสาวเมื่อนี้เนาะเออตะเกาคือหาสาวไปทางไหนเพิ่งแล้วอือ ไปเกี่ยวเข่าซอยแม่ไปจักษ์อนันนี้เนาะบอเป็นยี่ใดมือนี้คือทั้งผ้ากับสีซึมๆคนกับสีซึมๆในน้อยน,นึงเนาะ <c oughs> <c oughs> โอ้โดอยดอยดอย,ยพี่น้องไงสบายดีทั้งน้องฟลอยแล้วก็นน่องยังเกาะ <c oughs> น้องน้ำแล้วก็น้อง <c oughs> เอ,อ,อิเน <c oughs> ี่ยกอเท่าคนนี้พี่น้องไงเนาะโอ้ยเดี๋ดยวสามสาวเขาหล่อมือนี้เนาะขอเถอขอแห้งเดี๋ยวได้สมอากาศเดีอคนไปถวายให้ทั้ง พญ่บ้านเพ,พิ่นบอกโอโดยโดยพี่น้องก็มีทั้งน้ำและก็เขา่าเนาะพี่น,อน้องเนาะไปสักคนกันเลยพี่น,อน้องเลยเพิ่นกับมาซอยอยู่นี่จนอิดจนเมื่อยพี่น้องเลยน้องเพิ่ก็ได้เนาะถือว่าใจบุญส่วนท่านขนาดไวรุ่นอยู่แต่ว่าอยู่ลำบากลำว่านา้องหายากได้พี่น้องเลยเนาะไวรุ่นอันไวรุ่นเขาวัดนี้ห้อยเนาะปกติในสิยูน้ำท่ายรถพปแล้วเนาะ เอ้ยพี่น้องเลยขออนุญาตเด้อเนาะหาเถอะหาเองน้องพลอยพี่น้องเลยเนาะน้องพลอยดูเครื่องไทยไทยลาวพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้ซองสันสัตวเนาะอันนี้ก็หาแนวให้ยุ่มเจ้าบระยู่ซื่อๆมาให้ได้หน่นี่เนาะเอาแนวอันล่างถ้วยมาให้พี่น้องเลยเนาะครับอ่าสันไลเข่าเนาะทั้งบ้านชุ่มเจ้าอัน เพิ่นเฮ็ดข้าวเปียกอยู่บ่เฮ็ดคือกันเนาะเอาข้าวเจ้าเด้อเนาะข้าวเจ้าทุ่งสีแดงเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ามาคู่มือก็เห็นน้องเพิ่นคู่มือเด้น้องพลอยเนาะ้พี่น้องพลอยเพิ่นมือคู่มือลอยู่นี่พี่น้องเอ้ยถือว่าอยู่กับวัดกับวาอดีน้องเพิ่นก็ได้เนาะเอ้อนี่โอเคเนาะ อ่ะพี่น้องเลยตึ๊บนี่เรียบร้อยเนาะใส่เปรอร์ลาวอ้ยอ่ยขอบใจทั้งสามสาวเพื่อนหลายเด้เอ,อเนาะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไอเข้าไปหาอีกเด้อเนาะอยู่พุ่นถาเด้อเดี๋ยวยขอบใจเด้อเด้อน้องพลอยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะกะเรียบร้อยเพื่อนคนเข่าคนน้ำลงมาเรียบร้อยบันที่นี้พี่น้องกั้สบายดีทั้ง คณะบ้านเพื่อนเนาะผู้ใหญ่บ้านบอสบายดีพอเนาะโดยสบายดีเด้อทางนั้นเนาะทั้งศิลวัฒน์ยัยเพิ่นไปทางใดเลยซะเข้าสวรรค์นะโอ้งานสัตว์เพิ่นโอ้เพิ่นลงไปแพ่บอมาสัตวาเพิ่นผู้ส้างวัตรเงินงานเพอเข้าเสียชีวิตเลยลงไปแจ้งเพิ่นอ๋อให้ทําผู้น้ากันเนาะสิได้มาทําบุญทรงสการเพิ่นน้ากันเนาะมื้อวันที่7พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอา้านี้ขน้อยอันดูกนี่ซื้อเบาจันเดอ้อเนาะมาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อพ่นยู่ทางพังต่างประเทศผูศ้ใดเนาะอ่าพ่นผางให้เบาจันซื้อเข่าคลองทงั้งเมื่อนี่ได้มาให้พี่น้องไล้เป็นน้ำซิปแพ็คได้กะเข่าเนียวหาทุงข้าเจ้าทุงสีแดงนะเด้อว่า้ให้ออต้นยันโยมพ่นต้มเข้าเปียกยุกย่อแขกคนตนคำคำเนาะได้ะกะสิมีแนวล่างจานพี่น้องเลย ครับสไลด์เนาะมาให้มื่อนี้พี่น้องเไยก็เป็นเอื้อยจูรี่เนาะเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาว่าสันเนาะเอื้อยจูรี่พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นเพิ่นพรรคทำบุญน้ำเนาะมื่อนี้โดยครอบครมกใจน้ำหลๆเนาะโดยตัวยูเมืองนอกเมืองหน้ากันทั้งนี้ก็อัตคัดเนาะโดยได้กับมันบบมีแต่แต่เพิ่นสิสินิพานไปกับเข้ากันได้เงินร่วมเข้ากัน จัดไว้กับไลน์เนาะแต่เสียมาได้เรือเ่อยว่าเป็่นเกิดกับ,กบวัเศร้าว่ามีอาการเศร้าแบบแสดงว่ามันป่วยป่วยทั้งดวงพ่อเพื่อนีเพราะว่าสารมนร่วนสารที่โบรานเสร็จตจังบ่มีอย่างเลยแสดงว่าเพิ่นกิดป่วยเป็นเวลานานเนาะโอ้สุดท้ายกับเอ,เอาโบวยู<า>พี่น้องเลยได้กับดวงลับไปสะสมเดือนเลยอืมได้กับ อปวยพ,ดพอดไห้เลวนพูดทั้งเมืองนอกเมืองหน้านผูโซยเรือโดยเออสิวยพอดไห้เจ้าผู้ได้ประกอบส่วนโมทธนาเป็นเวลาในการพานรวมผู้ชนในวันนี้ขอสุขีมันพันปียาเลี้ยงลาการสังสาแต่ละเรื่องในเหลืองเหลือมันพุงเรืองพอ,อให้เครื่องใจเจ้ามีบทถ,ถูกเยื่อ เรื่องของมีหั่ใส่มีไวถูกตลอดการเด้อไ่ยาเด้อเจดีมีแห้งเดยอพอใหญ่ไส้ไห่พรน้ำกันเนาะโด้อเอ้จุดีเนาะจูดีมีแห้งเดยพี่น้องเนาจุดี้อาก็เป็นพอไหญ่ส่ให้พรทางนี้กับผมมีคองบอกลายเนาะเป็นแฟนยาบ้านเนาะทางหน้าให้ทางศิรวัตรเพิ่นสิรวัตเพื่อนเดยนเรืองกันเดยเป็นคำขึ้นอันแจ็คเมอร์แหละอันนี้พ่อ แต่วันที่เชอิตเชอตตอนนี้กับวันที่เทไเเกาหาหกมื้นได้เนาะพี่น้องไออิดเมื่อยกันบ่วอได้เนาะสิบเจ็ดวันปาเุว่นสเจ็ดได้วันที่วันที่เจ็ดเนาะเจ็ดเลยกับสิบเจ็ดวันเพี่น้องเลยกับครบงันกันไปอีกเนาะกวนสีหอดวันที่สิเจอีกโตพี่น้องเลย สิ่งทองที่ขาดเคืนได้วัดตอนนี้นี่อย่างเนะเพิ่น,นต้องการกับจงการลายกันนญาติา,าทางไกลมองนี่เนี่ึงบ่กับบ่อจักเนวัะกนี่ตะขาดเลยว่จักเนีอนนเออแลอ้วแต่เพิ่นศสัทธานะเพิ่นสะชงอย่างมากกับฮับเบิดเนอโดยโดยทเนงั้นกับล้วเต่เนอครบ กบงานแนวสิเอ็มซีนแต่ละบอลเนาะก็ิ่นจะช่วยก็ช่วยได้เด้อตังนี้่มมีงางทานบาทบ้านน่อยแน่บาทจักหลังคาพอบ้านหกสิบหลังคาหกสิบสามหกหโอ้โว่าบเลนนี้เนี่ยเฉพอะคุ้มนี่เนียพาคุ้มนี่เนะหกสิบหกหกสบ้านนี่ก็ตกอยู่มันก็สีคุ้มเนาะสี่คุ้มเมื่อตกอยู่สองรอยสอ้สองร้อกว่าเนาะ ก็ถือว่าบ้านน้อยสมควรอยู่เนาะแต่เทียบกับบ้านวันจันแล้วนี่ห้อยพี่น้องเลยเป็นพันหลังคาพวกเนี้ยวันง่ายเนาะบ้านโคกใหญ่พี่น้องเลยเออเดินเดิโเดินโอ้ยครับอืมเดินเดินเอาสัญลักะเดี๋ยวมีลมหนาวน้ในเดี๋ยววันจันมาหาใหม่อีกเด้อเนาะมืัอนี้กะขอลาก่อนเด้อพ่อเด้อเนาะสบายดีโดยพี่น้องเลย เนาะกะโอเคพี่น้องไงเนาะกะทางวัดเพิ่นเนาะกะมีวิธีเก็บหักษาอ่าศพหรือว่าศพของทางอ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ากะเป็นอ่าตู้ยินว่าสังคพี่น้องเลยเนาะเครื่องเครื่องเครื่องยินเนาะอ่าเพิ่นกะอ่าได้อ่าเซามาพี่น้องเไยเนาะในจำนวนเงินกือบสิบ สิบห้าล้านว่าสันพี่น้องเลยเพิ่นว่านะเนาแะแรงเงินนำซองของวเตียงเพิ่อนพี่นองงอ้องเลยเพิ่นก็ถือว่าเก็บกันน้ำมูอบ้านเนาะพี่น้องเนาะกะแล้วแต่ศรัทธาหน่อยศรัทธาหลายว่าสันพี่น้องเลยโอ้ยกะขอแสดงความเสียใจกับชาวบ้านเพิ่นน้ำกันพี่น้องเลยเนาะการจากไปของเนี่ยพอเนาะดูว่าเจ้าอาวาสพี่น้องมีองค์เดียวพี่น้องเลยเพิ่นวนะ่าเนาะก็จำพรรษาอยู่นี่ประมาณสนะี่พรรษาเนาะเพิ่นวนะ่าเนาะ อว่าวเมื่อก่อนพี่น้องเลยอ๋อดยโดยโดย,โดยอ่าวกามือทรงสก,การก์วันที่เจ็ดวันสันพี่งงนะ้องเลยเนาะพูดดีว่ามื่อนี้ว่าจันกะสีมีอ่ามาแจ้งข่าวแก้ข่าวน้อยน,นึงเนาะพอดีว่าทางอ่าว่าจันแจ้งไปเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนะั่นเะนาะพี่นะ้องเนาะว่าสีเหตุข่าวปุ้นว่าสันพี่น้องเลยมีหลายคู่หลายคนนไปที่นี่เพิ่น ว่าโบอยากให้เจกเขาปุ้นเนาะพี่น้องเนเพอมันเป็นเส้นเป็นสายเพิ่นว่าพี่น้องเลยอ่าเป็นเครืออ่าว่ามีความเสื้อของชาวบ้านเพิ่นเนาะหลายครูหลายคนอ่าเพิ่นวาโบเจกขยาเ้อเป็นข้าวปุ้นมันเป็นเส้นเป็นสายว่าสันพี่น้องเลยเนาะอ่ามีความเสื้อกันอ่ามันบอดีเพิ่นวาเนาะก็เลยได้อ่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นพี่น้องเลยเป็นอ่าน้ำหวานเป็นน้ำเป็นอ่าแนวกินอย่างอื่นด้วยกันเนาะพี่น้องนมือวันที่เจ็ด เดี๋ยวว่าจันทีบริหารจัดการเบิ้องวสันพี่น้องเลยเนาะก็ต้องขอบุญขอบคุณเอฟซีเพื่อนแนะนำเขาว่าแนวสิ่งดีๆว่าสันพี่น้องไอ้ยันเฮ็ดผิดเศษว่าสันนอกเพียงเนาะดูโอเคพี่น้องไอ้เนาะกาบสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะดูสามสาวเพื่อนพี่น้องไอ้เนาะกะถือว่ามียิ้มใจงามเนาะมาซอยวัดซอยว่าพี่น้องไอ้ มืัอนี่น้อว่าจันเองก็มีสิน้ําใจน้อยเล็กๆน้อยๆคนละเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อบัตรเติมเงินเด้อของก็เข้าใจหลายๆน้อที่ซอยคนน้ำคนท่าตลอดเลยพี่น้องเลยอ่ากะอ่านับถือน้ําใจชุ่มเจ้าเนาะให้คนละห้าสิบพันเลยเนาะโดยอ่ะน้องละโดยอันนี้น้องพลอันนี้น้องน้องน้องน้ำเนาะโดยเข้าใจหลายเด้อมืองานเดี๋ยวสิให้ซอยงานอีกเด้อเนาะเอามากินน้ำกันเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วรอันจากกระปุ้นเพิ่นบอยเฮ็ดแล้วเนาะ,ะเพิ่อนสิบริยูเพิ่นสิลงไทยเอาสิไปไทยแล้วเอาสิไปยังน้องละไปเห็นงานไปเห็นงานอเอาไปจงังหวัดย่างกอกอ๋อเข่าตัวเมืองกรุงเทพเลยแ<อ>ถวประตูน้าหมดนะเนาะแถวเวียนใหญ่มงเวียนใหญ่ออ๋โอเคโอเคสัพี่น้องเลยไปเห็นงานเคยไปมาก่อนนะพี่นี่อันจักปีใดเจ้านะสิพาห่อยเพิ่นสิเอาอเฉ่าะไปเห็นงานยังบ่ฮอดัน ยังม่หดเกินได้หน่เนาะเออเดยวพี่น no? oh, kind of ้องไงมีอันพ anyway> ี่น้องอยู่หันบ่ไปกับแม่อือเอยังหากระได้สิบห้าปีสิไปหาเวียกเค็ดแล้วพี่น้องเลยน้องพลอยได้บ่ได้ไปบ่อันอันขอถามแน่อันพ่อเจ้าอยู่อันจังหวัดอยังเกาะพ่อพ่คงมึงการมึงการโดยตอนนี้ทำงานอยู่อุ้งเทโอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคนบึงการเนาะ เป็นสาวบึงการตัวศนีพี่น้องไงเนาะเออหนูน้าอันไอ้หมูน้นองน้าเด้อน้าเด้ออัน,น,อน,นสิไปแล้วหมูปอหมูไปป,ปปอกำลังเตรียมตัวสิไปทางไทยแล้วคือมหาเบี้ยเข็ดอยู่บ้านเขาลงละเพิ่นเ่าโรงประ,ด,ปะ,ะ,ะดิษฐ์งานเม่แปกับเม่เนาะโอ้โดย่างใดกะสูๆ่ๆแล้วล่าเด้อไปหาเงินได้หลายๆเด้อเนาะเอาอันวางเทือกสิพอได้พบน้องเพิ่นเนาะ อ่าสิที่พ่อแต่น้องพลอยกับน้องน้ำแล้วก็อีกก่อมือก่อนนะมาบุคบมืุนี่เนาะพี่รองเนาะเอาบุเป็นยางมือหนามือใน,อนอจังอ่าพ่อกันก็นได้เนาะโดยเอามือก่อนเด้อบ้านี้สบายดีเรื่องเวาเด้อโดยียขอบใจละลายเนาะ <c oughs> กำลังสิไปพังไทยว่าสินพี่รองเนาไปเหตุงานเนาะอยู่แถววงเวียนใหญ่อ่าโตลายแล้วพี่น้องไอ้บ้านเขาไปพังไทยเนาะเพราะว่า อยู่พังไทยกะสามารถซอยอันพวกเขาได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งมาค่าจ้างกะสี่ไข่แน่สีเแพงแน่ว่ารสินเชื่อไงพอได้ส่งจุดเจียครอบครัวเนาะโอ้น้องหน่อยเพิ่นกำลังสิลงไปพังไทยพี่น้องไงเนาะจื้อน้าเพิ่นไใบเด้อพี่น้องไงเนาะเอฟซีทางพังไทยไปเยี่ยมไปยามเพื่อนแน่อยู่แถวพงเวียนใหญ่เด้อโอเคสหรับพี่น้องไงสำหรับมื้อนี้เนาะว่าจันกะสิขอจบคลิปเพียงสำนีก่อน พี่น้องไงเนาะกาก่อนจากไปเนาะกาต้องขอขอบุญขอบคุณทางเอื้อจูลี่พี่น้องไงเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นทรงงบหรือว่าทิ้นเนาะปัจจัยมาให้ว่าจันซื้อเข้าแล้วก็น้ำแล้วก็แนวสิ่งล่างถ้วยล่างบ่วงเนาะมาให้ทางวัดเพิ่นมื้อนี้พี่น้องไงเอาเนาะว่าจันกาบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องไงมีแต่คําอวยพรเนาะแล้วก็รคำขอบุญขอบคุณพี่น้องไงแล้วก็สิ่งที่อ่า ประเกิดผลพี่น้องเลยเนาะอะก็ให้ได้ครับได้สมเนาะอ่าต่อไปว่าสร็จพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ขอให้ทางเอื้อยเนาะพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้จงอยู่ดีมีแห้งเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสุขกายสบายใจพี่น้องเลยเนาะเอื้อยปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องเด้อรับให้เอื้อยได้เงินหมื่นตื่นให้เอื้อยได้เงินแสนเด้อเนาะอ่าสิ่งใดที่มัน บดีกะก่อยปะละไล,ะล,ะละททิมพี่น้องเลยเนาะให้มันไหลไปกับเม่น้าเม,มทากอให้จดจำเอาแต่สิ่งงามๆพี่น้องเลยเนาะให้มีจิตใจที่ใสสะอาดพี่น้องเลยเนาะขอให้เอื้อยจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดดีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะเอาเมื่อนี้พาอจันขอตัวจบคลิปเพียงสำนีก่อนพ่อกันไหมอีคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีพอแมมพี่น้องกันมัดสุขสุขคนเด้อเนานะ สบายดีพ <laughs> uh ี่น้อง